ไปวันนี้ไปลองไหมมาลองพี่มาลองพี่ มาลองพี่ พี่มาลอง ไปวันนี้ไปลองไหมมาลองพี่มาลองพี่ มาลองพี่ พี่มาลอง อ่ะเสียบเสียบ โอ้กระขามมันยังบูล้ำนั่นก็มาเสียบ ฮึบฮึบนั่น
เปียกมัน
เออเปียตามันไปเบิดแล้ว อืมเสียบมัน ตามันไปเบิดแล้วตามันไปเบิดแล้ว เอามามาเสียบตามันลงขีดดิน โอ้นี่เสียบถือกเว้ย เก่งเนาะกูล่ะ <laughs> โอ้ฝีมือออกกัดหันยอดลง <laughs> ไม่ มันว่าเขา
เขา
มันว่าเขาล้ำไง ล้ำไงว้าเก่งจังเลยเสียบมันข่อยกลับตาหรือตายเด้อ หันยอดลงไปวันนี้ไปนี่เสียบข้างหลังจะไปดึงขึ้นมันที่ยอดตาออกเอาเอาล้ำไหมเอาล้ำไหม เออล้ำไหม ไปเสียบบังไหมพุ่นไปเสียบได้ยกเสียบได้ยกพุ่น พุ่นเอาไปเสียบได้ยกพุ่นพุ่น พุ่นไปเสียบได้ยกพุ่น ไม่ค่อยเสียบก็ได้ไปเสียบบังไหมพุ่นไปเสียบได้ยกเสียบได้ยกพุ่น พุ่นเอาไปเสียบได้ยกพุ่นพุ่น พุ่นไปเสียบได้ยกพุ่น ไม่ค่อยเสียบก็ได้อีตาเวน อีตาเวนขึ้นแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าหันบ่ บ่แดดบ่ทันได้แดดเห็นว่าอีตาเวนพุ่นนะพี่น้อง นี่ก็ได้ออกมาปลามัน หาเสียบมันมาเป็นตายแท้ พุ่นล่ะหัวใจคนเน้นร้อนเพิ่นดูดูดิพี่น้อง นั่น โอ้ยพุ่นล่ะเออเสียบไหมอย่าไปเอออย่าไปซะเสียบสมองตาบางไว้เด้เนาะ โอ้ตาเสาก็เลยเอาน้องออกัดมานำ ผู้ทั้งผู้เลยบรรยากาศดีมื้อนี้บ่แดด มาเด้อมาเสียบมันเด้อ อากาศเย็นดีพี่น้องเย็นเย็น ไปเสียบบังไหมพุ่นไปเสียบได้ยกเสียบได้ยกพุ่น พุ่นเอาไปเสียบได้ยกพุ่นพุ่น พุ่นไปเสียบได้ยกพุ่น ไม่ค่อยเสียบก็ได้ เสียบ ขานแล้วพี่น้องขานแล้ว เสียบมันเหมือนขานแล้วพี่น้องออกกัดขานแล้วนั่นเสียบถือตานั่น โอ้ยเสียบกับบ่เก่งจังเลยเสียบเงียนลงในหู ไปเอารับหน่อยๆเสียบยังเสียบไง อยากเสียบน้ำมือเสา เสียบมัน นะคะพี่น้องมื้อนี้ออกมาเสียบมันน้ำมือเสาจังบ่ฮ้อนเนาะค่ะจังบ่ฮ้อนมื้อนี้อากาศเย็นสบายได้แดด ตามมาย้ายไปให้ พ่อเฒ่าย้ายย้ายตาเสาก็เลยเอาน้องออกัดมานำผู้ทั้งผู้เลยบรรยากาศดีมื้อนี้บ่แดดแบบมันอะไรไปดึกขึ้นเนาะบ่ลาจะดกเด้อ ตาได้ละต้นนั่น จะดกเด้ออย่าดกมาพี่ย่างมา เมื่อเสาร์ทั้งนั้นเสียบมันมาเสียบมันยังเมื่อเสาร์ที่พี่น้อง นั่นเสียบถือตานั่นโอ้ยเสียบกับบ่เก่งจังเลยเสียบเงียนลงในหู ไปเอาลำหน่อยๆเสียบยังเสียบไง อยากเสียบเสียบมัน ตาเสาก็เลยเอาน้องออกัสมานำผู้ทั้งผู้เลยบรรยากาศดีมื้อนี้ประเดียดเนี่ยไปเสียบลำไม้มื้อนี้ จะไปถอดออกเออนั่น ไปเสียบลำไม้ ฮึบ ฮึบ เสียบมันเนี่ยไป หาไป เออนี่ลุกขึ้น เออเอาขอบคุณพี่น้องครับบรรยากาศออกาศเสียบมัน จริงธรรมดาสวัสดีครับสวัสดีครับ อันหยอดลงไปวันนี้ไปนี่เสียบข้างหลังจะไปดึงขึ้นมันที่ยอดตาออกเอาเอาล้ำไหมเอาล้ำไหม เออล้ำไหม น้องกัดไปถอดออกทีนี้ไปเสียบล้ำไหม พูดไปเสียบล้ำผุน ไปเสียบล้ำไหม เออไปเสียบล้ำไหม ฮึบ ฮึบ เสียบมันเนี่ยไป ฮึบ ฮึบ เสียบมันเนี่ยไปเสียบมัน เสียบ ขานแล้วพี่น้องขานแล้ว เสียบมันเหมือนขานแล้วพี่น้องออกกัดขานแล้วไปพุ่นพุ่นเอาล้ำไม่พุ่นพุ่นพุ่นล้ำทั้งหนาพุ่น ล้ำทั้งหนาพุ่น ย่างไปตัว น่ะย่างไปเออนั่นแหละฝึกเสียบมันตามันลงขีดดิน โอ้นี่เสียบถือกเว้ย เก่งเนาะกูล่ะ <laughs> โอ้ฝีมือออกกัดหันยอดลง <laughs> ของก็สิจับไปใส่เสียบน้ำกันอันใดไม่ได้เสียบไหมเอออันใดไม่ได้เสียบไหมอย่าเสียบของเก่าคนพี่น้องปากบ่ได้ ปากแห้งบ่ได้ เปิดหันหัวขึ้นเอาพี่ตายายไว้เพีย เสียบไปพุ่นอ่ะเสียบล้ำนั่นไปพุ่นอ่ะ งึบโอ้ถ้าเสียบมันแม่ว่าเป็นตาตาย เฮ้ย น้องกัดไปถอดออกทีนี้ไปเสียบล้ำไหม พูดไปเสียบล้ำพุ่น ไปเสียบล้ำไหม เออไปเสียบล้ำไหม ตามันลงขีดดิน โอ้นี่เสียบถือกเว้ย เก่งเนาะกูล่ะ <laughs> โอ้ฝีมือออกกัดหันยอดลง <laughs> ไอ้ตัวตาไปฟันโหลด เสียบไม่ยกพุ่นบอกตาไปฟันมันแทนโหลด มาเสียบมันเรื่อยๆตัวเนาะไปนั่งเสียบอยู่หม่องเก่าจังไรนี่ ไปเสียบลองไหมอากาศข้าน เราเพิ่นดกมัน เพิ่นดกมันผู้ขายเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ สมาดูสิเนาะ ตามาใหญ่ไว้จะย้ำเหมือนเสา เอาผู้หนึ่งเป็นผู้เสียบผู้หนึ่งเป็นผู้ถอนยันได้จังสิได้บัดนี้เสียบไปทำไมมัน พูดล่ะผู้ใดพานางเสียบมันพูดล่ะ ตามันเข้าไปเบิดแล้วล่ะ ตามพี่ตายายไว้เพีย เสียบไปพุ่นล่ะเสียบลำนั่นไปพุ่นน่ะ งึบโอ้ตาเสียบมันแม้ว่าเป็นตาตา เสียบมันอะไรไปดึกขึ้นเนาะบ่ลาจะดกเด้อ ตาได้ละต้นนั่น จะดกเด้ออย่าดกมาพี่ย่างว่าตายายไว้ให้ ยังมาสอก เอาเสียบพี่ เสียบเอาเสียบซะนะ หัดฝึกทำงานนาย น้องกัดไปถอดออกทีนี้ไปเสียบแล้วไหม พูดไปเสียบแล้วผุน ไปเสียบแล้วไหม เออไปเสียบแล้วไหม ฮึบ ฮึบ เสียบมันเนี่ยไป เมื่อเสาร์ทั้งนั้นเสียบมันมาเสียบมันเนี่ยเมื่อเสาร์ที่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าพี่แต่ว่าเสียบบ่ถึงมอง ไปเสียบแล้วไหมลำนี้ไหมแม่มันลำใหญ่ผุนอ๋อลำใหญ่เออ ไปลำใหม่ผุน อ่ะเสียบเสียบ โอ้กะขามันยังบูลำนั่นก็บ่เสียบ ฮึบฮึบนั่น
เปียกมัน
เออเปลี่ยน ไปวันนี้ไปลองไหมมาลองพี่มาลองพี่ มาลองพี่ เพียมาลองเสียบมัน ค่ะไป เออนี่ลุกขึ้น เออเอาขอบคุณพี่น้องครับบรรยากาศอากาศเสียบมัน จริงธรรมดาสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นหันหัวมันขึ้น ตามาใหญ่ไว้จะย้ำเหมือนเสา เมื่อเสาทั้งนั้นเสียบมันมาเสียบมันยังเหมือนเสาที่พี่น้อง เป็นหันหัวมันขึ้น อันไหน มันว่าเขา
เขา
มันว่าเขาลำไง ลำไงว้าเก่งจังเลยเสียบมันข่อยกลับตาหรือตายเด้อไม่ มันว่าเขา
เขา
มันว่าเขาลำไง ลำไงว้าเก่งจังเลยเสียบมันข่อยกลับตาหรือตายเด้อไปเสียบลองไหมอากาศข้าน เราเพิ่นดกมัน เพิ่นดกมันผู้ขายเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ สมาดูสิเนาะ ตามันไปเบิดแล้ว อืมเสียบมัน ตามันไปเบิดแล้วตามันไปเบิดแล้ว เอามามาเสียบอันเสียบถือตานั่นโอ้ยเสียบกับบ่เก่งจังเลยเสียบเงียนลงเลย ก็รับหน่อยๆเสียบยังเสียบไง เสียบมันพ่นดูดูดิพี่น้อง นั่น โอ้ยหุ่นละเออเสียบไหมอย่าไปเอออย่าไปซะเสียบสมองตาบางไว้เด้เนาะ โอ้ขอก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่น้องปอกไปสุขุสุคนมื้อนี้ อากาศดีๆยามมื้อเช้า ออกมาป่า มันเนาะค่ะเราก็บ่ถึงว่าป่ามันเนาะค่ะลานมัน ตามันลงขีดดิน โอ้นี่เสียบถือกเว้ย เก่งเนาะบุล่ะ <laughs> โอ้ฝีมือออกกัดหันยอดลง <laughs> น้องกัดไปถอดออกทีนี้ไปเสียบแล้วไหม พูดไปเสียบแล้วผุ่น ไปเสียบแล้วไหม